ก็ช่วงที่ประชุมกันก็ถามว่า เด็กติดเกมของพี่พุทธอยากได้แบบไหนครับ มันต้องแบบเนิร์ดแบบใส่แว่นอ่าเล่นเลย หน้าผมแก่กว่าไอ้ภูมิอีกนะ หน้าผมแก่กว่าไอ้จ๋าอีกนะบอกไม่เป็นไร
อ่า อืม
contrast ดีเล่นเลย เหมือนพอเล่นภาคแรกมาแล้วก็แอบเฮ้ยสนุกดีว่ะ
เออ
อะไรเงี้ยพี่พอเล่นภาคสองก็เออเออมันมันดีไอ้เฟยมันเส้นตื้น <laughs> มันนั่งมองผมผมเล่นมันก็นั่ง มันเล่นกันมันอำกันได้แบบมันไม่มีใครโกรธกันแล้วอะพี่ แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการเล่นกันในการอำกันอะทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง ทุกคนมีงานของตัวเอง และทุกคนเต็มที่กับกับหน้าที่ของตัวเองมากๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณความกล้าของตัวเองในวันนั้นนิดนึงด้วยเหมือนกันนะครับ ที่ที่กล้าทำสิ่งเนี้ย
คำถามแรกก่อนเลยครับ
ครับ
คุณสุรอาเป็นใครครับ
จริงๆ ชื่อเล่นจริงอะผมชื่ออาเฉยๆพี่แล้วก็สุรอาเนี่ยน่าจะเป็นเป็นชื่อที่พี่พุทธเขาตั้งให้
อืม
เหมือนเขาเรียกในกองเงี้ยพี่จนจนทุกคนมันติดปาก
อืม อ่าอ่า อ่า
ก็เลยจนทุกวันนี้เลยกลายเป็นสุรอาไปเลยครับ เป็นใครก็จริงๆ ผมเป็นทีมงานเบื้องหลังครับพี่เป็นเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเป็นผู้ช่วยพี่พุทธนี่แหละครับ
ครับ อืม
ใช่แล้วก็ถูกไม่ได้ไม่รู้ว่าเรียกว่าโดนแกล้งหรือเปล่า
อืม
โดนแกล้งจับยัดเล่นตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองยันยันโปรเจกต์วัยหนุ่มที่กำลังจะถึงเนี่ยครับ
อืม
เป็นเหมือนตัวแบบเขาเรียกอะไรพี่ Easter egg ป่ะหรือว่าอะไรประมาณนั้นไหม
เออไอเซ่ cameo อะไรก็ว่าไปเออเออ
อะไรอย่างนั้นนะพี่เหมือนเหมือนออกมาแบบรั่วๆอะไรเงี้ย
อืม
เบรกหนังที่มันแบบกำลังเครียดๆหน่อยให้เอ้ยออกมาโดนตบสักฉากสองฉากอะไรเงี้ยครับเรียกเรียกเรียกเสียงคลื้นๆอาฮาอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
เออเออ
ใช่
ตั้งแต่ โฟร์คิงหนึ่งแล้วเป็นตัวโดนตบสกอร์เล่าให้ฟังหน่อยครับยังไงครับ
อ๋อตอนแรกมันยังไม่ได้วางว่าจะให้เป็นผมเล่นก็ก็ในบทมันถูกเขียนมาว่าเป็นเด็กติดเกม
อ่า
เด็กติดเกมกด Street Fighter อยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วงที่ประชุมกันก็ถามว่า เด็กติดเกมของพี่พุทธอยากได้แบบไหนครับ มันต้องแบบเนิร์ดแบบใส่แว่น แบบโนบิตะเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไปไปมาก็นั่งคุยพี่พุทธบอกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อน ไปไปมาอ่าเล่นเลยโอ้โหพี่หน้าผมมันนะติดเกม หน้าผมแก่กว่าไอ้ภูมิอีกนะหน้าผมแก่กว่าไอ้จ๋าอีกนะบอกไม่เป็นไร
อ่าอ่า อืม
contrast ดีเล่นเลย
ใช่ไหม
ผมก็เอาเอาได้พี่ถ้าพี่อยากอยากให้เล่นก็ก็เล่นได้ครับ
อืม
ก็เลยนั่นแหละครับเป็นต้นเหตุไอ้โดนตบสกอร์ในตู้เกมภาคแรกพี่
เรียกดีๆไม่หันแบบนี้ต้องเรียกด้วยฝ่ามืออรหันต์หน่อยนะไหมเฮ้ย
อ่าผมผมรู้สึกว่าหนังอะครับมันมีแต่ตึงเครียดพี่และต้องมีอะไรที่มันผ่อนคลายบ้างเงี้ยครับพี่และตัวผ่อนคลายที่จะตอบโจทย์เรามากที่สุดก็คือสุรอาครับคือคือพอมีสุรอามาแล้วมันมันตอบโจทย์มันไม่ใช่แค่ตอบโจทย์คนดูครับมันตอบโจทย์พี่ๆในกองทั้งหมดด้วยครับพอเอาน้องเขามาเล่นปุ๊บ ยันทีมไฟทีมรถตู้ทีมอะไรจะชอบหมดเลยครับมีความสุขหมดเลยยิ่งเวลา ให้นักแสดง อันนี้ไปยิ่งชอบเลยครับตบกี่ทีก็ไม่เบื่อครับมีแต่รอยยิ้ม
นั่งหาเอิกอาร์กเอิกอาร์กอยู่มอนิเตอร์เหมือนเหมือนเครียดๆนะเหมือนแบบช่วงน้ำตาลตกอะ แบบกำลังแบบกำลังแบบ ฉากนี้มาขำกิ๊กกักกิ๊กกักไม่ cut
มีกันด้วย
ก็ปล่อยผมยิ้มอยู่อย่างนั้นนะบอกอ่ะยิ้มยิ้มผมก็ยิ้มยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะตัวเองก็เข้าเข้าไมค์
อ่า
เออแบบสุดท้ายท้าย take ก็ใช้ไม่ได้เพราะเสียงหัวเราะเขาเข้า ก็ต้อง
เอาถึงตัวตัวเขาเองเหรอ
มีพี่เขาหัวเราะเองเขากึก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 ช่วงท้ายนะพี่
อ่าอ่า
จริงๆซีนมันมันมีทิ้งท้ายกันยาวกว่านี้นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ใช้ไม่ได้ก็ต้องตัดทิ้งเพราะเสียงเขาเข้า
เออ เออพอหนังฉายแล้วเราไปดูตัวเราเองเป็นไงชอบไหมแค่ไหนรู้สึกไง
ใช่ครับพี่ ชอบพี่
เออ
ก็ก็แก่หน้าแก่ดีครับแต่แต่ก็ตลกดีครับ
มันก็เลยเป็นตัวละครโดนตบที่เป็นโดนตบมหาชนคนรักมหาชน
อะไรอย่างนั้นเขาเขาผมผมไปอ่านตามคอมเมนต์ในในแบบพวก Facebook ตอนที่เหมือนจะมีคนทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วตัวนี้คือตัว last boss พี่ เก็บกด <laughs> เพื่อ
<laughs>
เพื่อที่จะมาตามล่าพวกเด็กช่างในโปรเจกต์ไหนอีกต่อไปก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเพราะว่าโดนโดนตบมาตลอดไงเหมือนเป็นตัวเก็บความแค้นอะไรเงี้ยพี่เออเขาก็ตีความอะไรกันไปพี่
อ๋อ อ่าเออ เออ เออเออเออเป็นไอเดียน่าสนใจนะ
เออเขาก็ตีความกันไปแบบผมอ่านแล้วก็เออเออเขาก็คิดกันได้เว้ยอะไรเงี้ยก็ขำๆดีครับพี่
เออ โฟคิงสองเห็นตั้งแต่ลีทูเลย
ครับ
เออยังไงมั่ง
รอบนี้มีชื่อแล้วครับ
อืม
มีมีชื่อตัวเองในในใน screenplay แล้วครับ
อืม
ค่ะในบทในบทมันจะเขียนว่าเด็กเด็ก art ทรงเด็ก art ทรงบูติก โดน โดนเด็กช่างตบตบ rotting
อืม
ก็คือจะพกปากกา rotting เขียนแบบตอนนั้นต้องใช้ rotting ศูนย์จุดห้า อะไรเงี้ยมันมันเป็นอาวุธของเขานะ
ครับ
แล้วก็ ก็นั่นแหละครับจะชอบแบบเป็นเป็น culture อย่างหนึ่งที่เด็ก art จะชอบโดนโดนตบ rotting โดนตบของไป
แต่ส่วนตัวผมชอบนะ
เออ
เหมือนพอเล่นภาคแรกมาแล้วก็แอบเฮ้ยสนุกดีว่ะ
เออเออ
อะไรเงี้ยพี่พอเล่นภาคสองก็เออเออมันมันดีก็ตลกดีก็ดูเพราะเพราะว่าผมพอพออ่านภาพรวมอะครับพี่
เออ
ไม่รู้ผมคิดคนเดียวหรือเปล่านะผมรู้สึกว่า
ครับ
โฟร์ Kings สองมัน เอ่อ mood โดยรวมมันหนักกว่าภาคแรกครับหมายถึงว่าเรื่องอารมณ์เรื่องดราม่าอะไรเงี้ยครับเหมือนซีนแต่ละซีนเวลามันจับมาต่อต่อต่อกันอะไรเงี้ยมันมันเหมือนแบบเราเร่งเร่งเร่งแบบ
อืม
อารมณ์มันจะไปหนักมากเลยอะไรเงี้ยครับทั้งเรื่อง อ่ะอย่างบ้านพี่แหลมก็ดีหรือบ้านพี่จีบ้านบิ๊กอะไรเงี้ยครับมันมันมันแบบมันดิ่งมากอะไรเงี้ยแต่พออ่านไปรู้สึกว่าเอ้ยมีซีนเนี้ยมาคั่นนิดนึงเว้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะแบบเหมือนเราเหยียบคันเร่งตลอดแต่พอถึงไอ้ตรงเนี้ยอ่ะ เบรกหน่อย
อ่าอ่า
พักหน่อยหายใจหายคอหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็อ่านบทแล้วมันก็เออมันก็
อืม อืมอืม
มันก็มีพื้นที่ให้เราทำอะไรตลกตลกได้ประมาณนึงเหมือนกัน
อืม อืม
ไม่แดกหนังละจ๊ะ
ครับพี่ พี่จะแดกไหมครับพี่
เพราะว่าภาคภาคแรกโดนตบสกอร์แล้วภาคสองผมเลยรู้สึกว่าต้องโดนตบ rotting ครับต่อเนี่ยครับครับ
เออตัวละครติ้งเป็นยังไงฮะตัวละครนี้เราเราบีบเขายังไง โอ้แทบไม่ต้องบีบอ่ะ
แทบไม่ต้องบีบเลยครับพี่เขาเก่งครับพี่เขา เก่งมากครับพรสวรรค์ครับ
จริงๆ draft แรกจะเป็นแก๊งสามอนะครับอันนี้พี่พุฒน่าจะไม่ได้บอก
อ่า อะไรยังไงบ้างครับ
จะเป็น R เอมแล้วก็พี่โอด้วยครับ
อ่า
พี่พุทธจะเชิญพี่มาริโอมา
อ๋อเหรอ
มา มาเล่นพี่แต่ว่าพี่มาริโอช่วงนั้นน่าจะแบบติดถ่ายอะไรสักอย่างอยู่อะไรเงี้ยครับเพราะว่าพี่พุทธกับพี่โอเหมือนเขา
เออเออ อ่าอ่าอ่า
น่าจะรู้จักกัน
อ่าอ่า
เรื่องอะไรสักเรื่องนึงเนี่ยไม่แน่ใจอะไรเงี้ยครับ
ครับ อาจจะบุปผาอะไรอย่างงี้ไหมเออ
อ่าน่าจะบุปผาพี่ใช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 ่
เออ เออ
ก็เลยเป็นแค่สองอแทนพี่
อ๋อ
อากับเอม
บอกเขาไงบอกเขาไงบอกบอกตอนไหนว่าเอ้ยอันนี้มึงนะ
<laughs> จริงๆซีนนั้นนะพี่ ดีหมดทุกอย่างยกเว้นเฟยพี่
ไอ้เฟยมัน เส้นตื้น <laughs> มันนั่งมองผมผมเล่นมันก็นั่ง
เฟยเฟยเขาแพ้ทางสุรอาครับพี่
อ๋อ
ผมผมบีบสุรอาว่าอ่ะยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวานเงี้ยฮะ แล้วพอพอสุรอาเล่นมาแล้วเฟยหลุดขำตลอดเลยครับกับสุรอาเงี้ยฮะ
อืม อืม
ครับ
เหมือนแบบว่าในเรื่องมันก็ต้องแบบ
มันก็ตึงเนี่ยเออ
อ่าต้องตึงหน่อยมาตบเด็กอ่ะแล้วว่าผมเล่นไปมันก็ นั่งเงี้ยเออ
<laughs> เออ
สนุกพี่สนุกมาก
เออกว่าจะออกมาเป็นอันนั้นได้มันก็ไม่ได้ง่ายนะกว่าจะให้เอมตึงได้เนี่ย
อุ้ย ก็ถ่ายนานเหมือนกันนะพี่ อันนั้นก็ถ่ายนานเหมือนกันนะไม่รู้เพราะผมหรือเปล่าแต่ก็ถ่ายนานเหมือนกันพี่
<laughs> วัยหนุ่มก็มีแน่นอนอยู่แล้ว
มีครับพี่
อืม
แต่คราวนี้มามามาแนวแบบไม่ไม่ให้เล่นมากแล้วครับคืออยากให้ลองเล่นจริงจังครับ
อืม
ครับ เผื่ออนาคตน้องจะได้รับบทหลายแบบหน่อยครับครับ
ก็ก็วัยหนุ่มก็ก็มีอีกครับพี่
เริ่มต้นจากการเป็นผู้ช่วย
ครับ
เราไปเจอพุฒิพงษ์ยังไงครับ
เจอพี่พุทธครั้งแรกที่ตอนผมเรียนอยู่พี่ตอนนั้นผมเรียนม.รังสิตครับแล้วก็ ผมมาหาที่ฝึกงานอยู่ช่วงนั้นเป็นช่วงกำลังจะฝึกงานพี่แล้วก็ตั้งใจมากเลยว่าอยากไปฝึกงานกับกับกับพี่ต้อมยุทธเลิศเพราะว่าชอบชอบหนังพี่ต้อมยุทธเลิศทุกเรื่องตั้งแต่เด็กๆเลยพี่แล้วก็รู้สึกว่าเออ
อืมอืม
เรียนหนังแล้วอยากทำงานกับผู้กำกับที่เราชอบว่ะอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็ส่งเมลไป ตอนนั้นน่าจะส่งเมลไปมหาการพิกเจอร์มั้งครับออฟฟิศพี่ต้อมอะไรเงี้ยแต่ว่าจนแล้วจนรอดมันไม่มีการตอบกลับไม่เป็นไรละเดี๋ยวไปหาฝึกที่อื่นก็ได้วะอะไรเงี้ยแล้วก็มีประกาศจากอาจารย์ในในคณะครับว่าแบบ
ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะจะมีทีมงานจากพี่ต้อมยุทธเลิศมาเหมือนมา cast ตัวสมทบที่มอเราอะไรเงี้ยครับผมว่าเฮ้ย ของพี่ต้อมแม่งน่าสนใจว่ะก็เลยก็เลยไปไปไปเข้าคิวเลย
อืม
เพื่อนเพื่อนก็เข้าไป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  ผมรอจนคนสุดท้าย
อืม
ผมก็เดินเข้าไปผมก็เจอพี่พุทธตอนนั้นพี่พุทธเป็นผู้ช่วย ของพี่ต้อมอยู่กับพี่เมย์
ครับ
ผู้ช่วยหนึ่งที่ที่เป็นผู้ช่วย
อืม
โฟร์คิง และวัยหนุ่มด้วยเลยครับ
อ่า
ผมก็เดินเข้าไปสวัสดีครับสวัสดีครับ เขาก็บอกว่าอ้าวน้องครับสนใจ cast ใช่ไหมนั่นนี่บอกอ๋อผมไม่ได้มาขอ cast พี่ ผมขอไปฝึกงานกับพี่ได้ไหมครับ เขาก็นั่งงงกันสองคนฮะอะไรของมึงเนี่ยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมก็เลยอธิบายว่าเนี่ยผมชอบงานพี่ต้อมมากพยายามติดต่อไปแล้วแต่ว่ามันมันน่าจะไม่มีการติดต่อกลับอะไรเงี้ยครับและเห็นวันนี้เป็นทราบมาว่าเป็นกองของพี่ต้อมก็เลย อยากอยากทำงานด้วยมากๆเลยครับพี่
จริงว่า
แล้วเขาใช่ครับตอนนั้นเขาก็เหมือนแบบ
อืม
ก็งงๆแหละแล้วก็โทรหาพี่โปรดิวเซอร์กันก็บอกว่าอ่ะได้งั้นเดี๋ยว เข้าออฟฟิศกันไปเริ่มงานกันอะไรเงี้ยผมก็
อ๋อ
เจอพี่พุทธครั้งครั้งแรก first time เลยตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
คุณโดดเด่นตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนาะ
ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าโดดเด่นเปล่าพี่ผม ผมอยากทำอ่ะพี่เออเหมือนโอกาสมันมาแล้วมั้งพี่แล้วเขาก็คงงงแหละว่าแบบ
โอกาสมันมาแล้วอะเนาะ
เออมึงก็ทะเลอร์ทะล่ามามันก็คงจะแปลกๆดีเหมือนกันอะไรมั้งครับพี่
เนาะณเวลานั้นมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะเนาะมันรู้สึกว่ามันมันมามามาถึงแล้วจริง
ไม่ใช่พี่ ใช่พี่คือก็ขอบคุณความกล้าของตัวเองในวันนั้นนิดนึงด้วยเหมือนกันนะครับที่
ๆอืม
ที่กล้าทำสิ่งเนี้ยเพราะว่าเอาจริงบันได
อืม
ขั้นแรกเลยก็คือวันนั้นแหละ
อืม
มันส่งผลต่อยอดจนทำให้ผมแบบ อยู่ได้ทุกวันนี้อยู่กับพี่พุทธก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยทุกวันนี้ได้ก็น่าจะเพราะบันไดก้าวแรกของวันนั้นนะครับพี่
อืม อืม
ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆครับสุราก็เป็นอีกหนึ่งคนถ้าไม่มีถ้าไม่มีเขาตั้งแต่ตอนผมเริ่ม demo ครับก็จะไม่มีพุฒิพงษ์แล้วก็วัยหนุ่มทุกวันนี้ครับ
ผมผมรู้สึกว่าบรรยากาศกองถ่ายหรือบรรยากาศการทำงานของ พุฒิพงษ์ยูนิเวิร์สเนี่ยมัน มันเป็นเอกลักษณ์มากเลย
รู้สึกเหมือนกันครับ
คุณอาพอจะ <laughs> พอจะ
เอ่อ
จำกัดความได้ไหมครับว่าบรรยากาศของเราเนี่ยมันแตกต่างจากชาวบ้านเพราะอะไร
คือถ้าให้จำกัดความผมว่าข้อข้อดีของของแก๊ง Universe พุฒิพงษ์เนี่ยครับคือ การที่มันอยู่ด้วยกันมานานมากๆอยู่กันมาก่อน โฟร์คิง หนึ่งด้วยซ้ำในในบรรดาพี่ๆแผนกอื่นๆอะไรเงี้ยครับจนมันเป็นพี่น้องกันกันไปหมดแล้วครับ
อืม
มัน มันเล่นกันมันอำกันได้แบบมันไม่มีใครโกรธกันแล้วอะพี่แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการเล่นกันในการอำกันอะทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองทุกคนมีงานของตัวเองและทุกคน
อืม
เต็มที่กับกับหน้าที่ของตัวเองมากๆอะไรเงี้ยครับแต่มันจะมีจุด relax จุดผ่อนคลายจุดซื้อใจอะไรบางอย่างที่ ที่มันมักจะเกิดขึ้นเสมอเสมอในในในกองของพวกเราอะไรเงี้ยครับแต่ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่ากองอื่นเขาอะไรนะพี่แต่หมายถึงว่าผมเจอสิ่งนี้จากจากบ้านนี้
อืม ครับ อืม
ผมจะเรียกนี้ว่าบ้าน
อืม
เนี่ยผมบอกว่าเวลาคุยกับนัทอะไรเงี้ยบอก คิดถึงบ้านแล้ววะ
อืม
เอออยากอยากกลับบ้านแล้ววะอยากกลับไปหวนแล้ววะอะไรเงี้ย
<laughs> อ่าอ่า
มันมันสนุกด้วยครับพอ มันเหมือนที่ที่เอาคนบ้ามารวมกันพี่ตุล
อืม
นักแสดงด้วย
ครับ
ทีมงานด้วยทุกคนแม่งอยากจะทะยานไปข้างหน้าอยากจะทำให้ชิ้นงานชิ้นนี้มันดีที่สุดกันทุกคนแล้วมัน
อืม
มันก็เลยสนุกมากๆจอยมากๆ
ครับ อืม
เครียดจริงแต่ว่าการเครียดที่เกิดขึ้นการแก้ปัญหามันถูก ช่วยกัน
อืม
มันไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง ออกไปแก้
ครับ
มันคือการ ปัญหามันคืออะไรอ่ะช่วยกัน ตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวาให้มันไปต่อได้แบบเนียนที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งผมว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นเสน่ห์ของ ของ universe นี้มั้งครับพี่
เราอยากจะทำสิ่งนี้ทุกวันเลยปกติผมจะเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบการทำอะไรที่เป็นการแบบมีกล้องมาตั้งแล้วไม่มีตัวละครมีแค่เรากับกับกับกล้องเลย
อ่าอ่า
ไม่มีตัวละครคอยกำบังผมผมไม่ถนัดที่สุดเลยแต่
อืม
แต่ว่ากลายว่าโปรเจกต์นี้ผมอยากทำทุกอย่างที่ที่ที่สามารถเป็นการช่วยมันในทางหนึ่ง ต่อให้จำไม่ได้ต่อให้คิวคิวไม่ได้ผมก็จะแบบเคลียร์มาให้ได้เพื่อจะเพื่อจะได้ ได้ทำให้บ้านหลังนี้มันสมบูรณ์มากขึ้นสักนิดหนึ่งก็ยังดีฮะแล้วเออมันแบบมันมันก็เลยเป็นเป็นการเจออะไรในตัวเองที่มัน ที่มันน่าน่าประหลาดใจฮะแล้วก็ แล้วเราก็รู้สึกว่านี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง
รู้สึกไงฮะว่าแก๊งเรานี้เนี่ยมันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
มองยังไงบ้างครับ
มองว่าดีใจครับ ดีใจ เพราะว่าตัวผมเองอ่ะผมจะชอบ ตั้งแต่เด็กๆผมจะเป็นคนชอบดูหนังไทยในยุคที่มันเป็นช่วง น่าจะช่วง สี่สิบ มั้งครับพี่ตุล
ครับ
ที่มันจะมีหนังเท่ๆเยอะมากเลยพี่
สองสี่เก้าเก้าพี่อุ๋ยอะไรพวกเนี้ยอ่า
อะไรอย่างนั้นมันมีโกขับ
อ่าอ่า
ของพี่เลียวมันมี
ใช่ใช่
มันมีหนังแปลกๆเยอะแบบอสุจัก
อ่า อ่าอ่า <laughs> คุณกระบี
อะไรอ่ะ ขุนกระบี่
อ่าอ่า
ยันยันเซอร์ไปถึงแบบชื่อชอบชวนหาเรื่องหรือแบบ
อ่าอ่า
อะไรอะชุมเสือแดนสิงห์อะไรพวกเนี้ยหนังที่มันแบบ
ครับครับ
character จัดๆอะไรเงี้ยพี่
อ๋ออ๋อ
ผมมาเป็นคนชอบหนังในยุคนั้นมากๆ แล้วผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ไอสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะมันเหมือนเราเราเห็นภาพหนังไทยในยุคยุคเฟื่องฟูที่เราชอบเลยว่ะ
จริง จริง
มันก็เลยดีใจมากๆที่ที่เห็น universe นี้ครับ แล้วก็ ยังคิดเล่นๆขำๆอยู่เลยว่า สมมติโปรเจกต์ต่อไปสมมตินะครับว่าพี่พุทธจะทำเรื่องต่อไปอะไรเงี้ย สมมุติว่าแม่งไม่ใช่แก๊งเราเลย ดึงคนใหม่เข้ามาใน universe เลยป้ายแดงเลย ผมลองนั่งนึกกับไอ้นัทเล่นๆผมก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าใครคือคนนั้นที่จะเข้ามาจอยกับเราได้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
เออแต่คิดว่ามันมันดูเป็นเป็นกลุ่มแก๊งนักแสดงที่เออมันมีเสน่ห์แล้วมันก็เท่ดี
อืม
มันเหมือนยุค ปลาย เก้าสิบ สองพัน ที่เรามีพุทธาเล
อืมอืม
ยุคนี้เรามีนัทเป้จ๋ายอะไรเงี้ยครับพี่อะไรประมาณนั้นพี่รู้รู้สึกอย่างนั้นครับ
อ่า อ่า
เอาจริงก็ต้องขอบคุณตัวเองก่อนเลยครับ อันดับแรกที่ ที่เชื่อ เชื่อมันมาตลอด แล้วก็ยังเชื่อมันอยู่ว่า ว่าเราจะทำสิ่งสิ่งนี้ได้ เพราะว่ามันมันเป็นความชอบของเราถึง เราจะไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไร ไม่ไม่ได้เป็นตัวใหญ่หรืออะไรก็แล้ว แต่แค่เราเป็นชิ้นส่วนหรือองค์ประกอบเล็ก ๆ ของของ ของภาพยนตร์ที่เราชอบอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าภูมิใจและมีความสุขกับมันมาก ๆ แล้ว ข้อแรกเลยคือขอบคุณตัวเอง ข้อสองก็คือขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนที่ ในวงการที่เคยทำงานมาด้วยกันที่เคยสอนเคยบ่มเพาะ ประสบการณ์ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เลยครับ เพราะว่า ก็ยอมรับเลยครับว่าจำวิชาอะไรจาก พี่น้องในวงการมาใช้ในชีวิตประจำวันเยอะมากๆ แล้วก็มีส่วนในการพัฒนาตัวเองมากๆ ในการทำงานทุกวันนี้ครับ แล้วก็ถ้าฝากถึงตัวเองได้ในอนาคตก็ รักษาสุขภาพหน่อย นะเพื่อน กินดื่มได้แต่น้อยลงหน่อย นอนดึก ได้แต่ก็อย่าทุกวัน เพราะว่า เริ่มปวดหลังแล้ว ครับ ขอบคุณครับ